10 กิโลนะครับผมขาจานจะปรับขึ้นลงได้เป็นสแตนเลสเกรด304ใหญ่เบ้อเร่อเลยดูมือผมโอ้26,900เรามาเจอกันอยู่แล้วนะครับ อันนี้ช้างทองครับผม นี่คือเครื่องหยอดข้าวโพด2แถวนะครับ ตัวนี้เป็น2แถวขากระทู้ขาทูคืออะไร ก็คือขาเหล็กธรรมดาอย่างนี้นะครับเนี่ยครับผมราคาจะย่อมเยาวแต่พวกโครงสร้างอย่างอื่นเนี่ยเหมือนกันหมดเลยถังปุ๋ย ถังปุ๋ย60กิโลนะครับผมเป็น2แถวครับ2แถวตัวนี้ระยะเราตั้งไว้อยู่ที่70เซนปรับเข้าออกได้นะครับผม นะครับการกล่องนี้เราตั้ง70เซนนะครับปรับเข้าออกได้แล้วแต่ร่องลูกค้าเลยถังปุ๋ยถังสแตนเลสเกรด304แท้ทั้งระบบนะครับ เราใช้304แท้นะครับผม นี่แหละครับตัวนี้จะเป็นตัวราคาย่อมเยาวนะครับผมสวยงามครับมาตรฐานเดียวกันต่างแค่ขานะครับ ตัวนี้จะไม่มีล้อบดทับนะครับถ้าเป็นขากระทู้นะครับตัวนี้เป็นตัวคันท้ายครับจะตั้งแล้วก็ใส่ดินเพื่อส่งกำลังมาที่โซ่นะครับผม
อันนี้ของลูกค้าจังหวัดอะไร
ตัวนี้ของลูกค้าน่าจะเป็นทางภาคเหนือมั้งตัวนี้ส่วนใหญ่
กำแพงเพชร
ก็แมนเพชรใช่ สองแถวขาจานอิสระนะครับผม ขาจานอิสระคืออะไรขาจานจะปรับขึ้นลงได้ตามสภาพดินนะครับผมตัวนี้เป็นใบผ่านแท้แน่นอนตามฉบับของช้างทองถังปุ๋ยเป็นสแตนเลสเกรด304นะครับผมดูครับสปริงของเราใหญ่เบ้อเร่อเลยดูมือผมก็พอ ใหญ่แค่ไหนดูครับนะ
ราคา
ตัวนี้ราคาเท่าไหร่นะครับ
32,900
32,900นี้มีล้อไหม
ไม่มี ถ้ามีก็ 37,900
โอเคขาจานอิสระไม่มีล้อ2แถวนี่คือ 32,900 26,900แค่ขากระทู้คนอื่นก็เกือบ 30,000 แล้ว
ใช่
ผมบอกเลยยังไม่ก็ 30,000 กว่าแล้ว บางร้านสองแถวขาอิสระตัวละ 4-5 หมื่นนะครับ เรากล้าพูดเลยตอนนี้ว่าราคากับงานคุณภาพเราตอนนี้สูงสุดในประเทศแล้ว
ให้อันนี้ด้วยนี่เมื่อกี้นี้ไม่มีให้สลัก
ใช่ครับตอนนี้เราให้สลักนะครับให้สลักให้ทุกอย่างเลยครับ นะครับเราย้ำนะครับสแตนเลสของช้างทองทุก product เป็นเกรด304แท้ทั้งหมดนะครับผม นะครับสวยงามครับมาดูในกล่องไหมครับผม นี่ครับมีการกั้นห้องนะครับผม นี่ครับมีตัวกดนะครับ แล้วก็มีจานหยอดแถมให้นะครับจานหยอดก็คือ3หุ่นกับ3หุ่นครึ่งนะครับผม
นี่ไงน็อกดาวน์
ถามว่าระบบล็อกดาวน์คืออะไรเนี่ยครับเราเห็นโครงนะครับ ขันน็อตครับขันน็อตแล้วก็ถอดกล่องออกไปเลย
ต้องแม่นยำมากเนาะ
ใช่ต้องใช้เครื่องมือที่มาตรฐานครับ
มาเจาะมือไม่ได้เลยนะ
นี่ครับรูทุกอย่างมาตรฐานหมดนะครับผมตัวเนี้ยน็อตสังเกตนะครับเราเองประกอบไม่เสร็จครับน็อตชุบนะครับนี่ เราใส่ใจละเอียดหมดครับเนี่ยสังเกตไหมครับประกอบเสร็จปุ๊บเนี่ยจะสวยงามอร่ามการอย่างนี้เลย มันเป็นขาไอ้พวกพ่นสีเท่าทั้งตัวอย่างเงี้ยไม่ไหวครับผมบอกเลย อันนี้ครับ ถามว่าช้างทองทำไมขายถูกจะบอกนะครับถูกมาเพราะคุณภาพครับเพราะเนื่องด้วยเราใช้เครื่องจักรในการผลิตเลยทำให้ลดต้นทุนตัวนี้ก็2แถวโครงกำลังขึ้นนะครับตอนนี้เป็น160นะครับคือหน้ายาง12เส้น
ตัวเมื่อกี้นั่น
กับหน้ายาง10เส้น เห็นไหมครับความใหญ่แตกต่างกันเลย
อันนี้ไปภาคเหนือเนาะ
ใช่นี่ภาคเหนือครับเอาทำเนี่ยใช้อะไรครับสแตนเลสก็คือที่เราย้ำเนี่ยโลโก้ช้างทองเลยครับนี่สวยงามครับเห็นไหมครับตัดด้วยเลเซอร์นะครับ
สามคาน
ใช่สำคัญเพลาสแตนเลส บอกสแตนเลสเกลียวสแตนเลสถังสแตนเลสนะครับ นี่เรียกว่าสแตนเลสแต่ทั้งระบบนะครับผมนะครับเราหมุนให้ดูนะครับ นะครับ ทั้งเพลาทั้งเกลียวสแตนเลสนะครับผม โอ้โหสองแถวข้าวโพดขาขูดนะครับ
26,900
ขาล่วงเรียกขากระทู 26,900นะครับผมถังปุ๋ยสแตนเลส60 กิโลกรัมนะครับตัวนี้